รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ kids D นะคะ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทยเป็นเด็กดีและเด็กเก่ง วันนี้ค่ะอ้อมพร้อมทีมงานนะคะ พาคุณผู้ชมมากันที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เพื่อพาคุณผู้ชมมาพบกับเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะ เด็กกลุ่มนี้มีชื่อกลุ่มว่ามัคคุเทศก์น้อยรักเนินมะปราง จากโรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยานั่นเองค่ะ วันนี้น้องๆกลุ่มนี้เขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างติดตามได้กับรายการของเราวันนี้ค่ะ
โรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยานะครับนะซึ่งเป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่นะครับนะสังกัดสพมพิษณุโลกอุตรดิตถ์ครับ สำหรับ มัคคุเทศก์น้อยนะครับนะรักเนินมะปรางเป็นชุมนุมนะครับนะ โรงเรียนของเรานะจัดการเรียนการสอนเป็นโรงเรียน มาตรฐานสากลนะครับนะ World Class Standard แล้วก็เป็นโรงเรียนประเมินศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียน สถานศึกษาสีขาวระดับเงินนะซึ่งปีนี้ ก็จะมาประเมิน เป็นสถานศึกษาสีขาวระดับทอง นะครับ ชุมนุมมัคคุเทศก์น้อย รักเนินมะปรางนะครับนะเป็นอีกชุมนุมหนึ่งนะซึ่งคุณครูอรไทย สิบหมื่นเปี่ยมนะเป็นอาจารย์ที่ ปรึกษาชุมนุมนะครับมีนักเรียนโรงเรียนของเรานะครับนะเป็นตัวแทน ไกด์นำเที่ยว นะแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะตำบลบ้านมุงนะครับซึ่งเป็นภูเขาหินปูน นะครับนะหรือภูเขาหินล้านปี
ตอนนี้นะคะทีมงานก็พาคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาถึงโรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อมาพบกับน้องๆมัคคุเทศก์จิ๋วของโรงเรียนแห่งนี้นั่นเองค่ะ จุดแรกที่น้องๆเขาภูมิใจนำเสนอนะคะ นั่นคือจุดนี้นั่นเองนะคะ เป็นกล้องโทรทัศน์ที่เอาไว้ดูดาวนั่นเอง ผู้ที่จะมาพูดคุยจุดนี้นะคะ อยู่ด้านข้างอ้อมแล้วค่ะ นั่นคือน้องสแตมสวัสดีค่ะน้องสแตม
สวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวเองคุณผู้ชมหน่อยลูก
ผมเด็กชายศิลาพันธุชาครับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
ค่ะ แล้วน้องสแตมเนี่ยเข้ามาอยู่ในชมรมมัคคุเทศก์จิ๋วได้ยังไงคะ
เห็นพี่รุ่นพี่เขาทำแล้วอยากทำบ้างครับ
อือฮึ อานะคะ แล้วกิจกรรมก่อนนี้ที่รุ่นพี่เขาทำกันแล้วเราประทับใจคือกิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมพานักท่องเที่ยวชมถ้ำ เช่นถ้ำเดือนถ้ำดาว
อือฮึ
ถ้ำนางสิบสองครับ
อาอ๋อ แล้วเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ตั้งแต่มอะไรแล้วลูก
มสองครับ
ตอนมสองนี้เลยใช่ไหมอยู่มานานสักพักหนึ่งหรือยังครับ
ม นานแล้วครับ
สักปีหนึ่งเนาะครับ
ครับ
แล้วพอได้มาอยู่เองเป็นยังไงบ้างลูก สนุกไหม
รู้สึกสนุกครับ ได้ออกเที่ยว
เนาะ ใช่ พานักท่องเที่ยวไปตรงนู่นตรงนี้ เพราะว่าที่เนินมะปรางเนี่ยมีจุดท่องเที่ยวหลากหลายจุดนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องพาพี่อ้อมเที่ยวด้วยนะ
ครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะพาไปเที่ยวนะคะ จุดนี้เป็นหนึ่งจุดที่น้องๆเขาภูมิใจนำเสนอมากๆเลย อันนี้คืออะไรครับลูก
อันนี้คือกล้องโทรทัศน์ครับ
ครับ เราใช้สำหรับดูดาวใช่ไหมครับแล้วปกติเนี่ยเราไปดูดาวกันตรงไหน
ใช่ครับ ดูที่ลานกว้างที่มืดครับ
อานะคะ
ไม่ไม่มีแสงไฟ
อ๋อ กิจกรรมน้องๆเขาก็จะมาดูดาวกันใช่ไหมครับน้องๆเขาก็จะถามไหมว่าพี่สแตมป์เครื่องเนี่ยเขาใช้ดูดาวกันยังไง
รบกวน ครับ
จะแนะนำน้องยังไงดีครับ
อันอันนี้เป็นกล้องนำทางครับ
อา
ส่วนนี้เป็นเลเซอร์ ถ้าส่องตอนกลางคืนเราจะใช้ใช้เลเซอร์นำทางครับ
อ๋อ
ถ้าส่องตอนเช้าเราจะใช้กล้องนำทาง
อือฮึ
ครับ แล้วพอเรา mark จุดไว้แล้วเราก็จะมาส่องตัวใหญ่ครับ
อ๋อเราก็จะดูผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วปกติเนี่ยที่เราเนี่ยดูดาวที่โรงเรียนของเราเนี่ยส่วนมากเห็นดาวอะไรบ้างครับ
เห็นดาวส่วนมากดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ครับ
อ๋อนะคะน้องๆเขาก็ทำกิจกรรมกันเต็มกลางสนามตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วปกติเนี่ยใครอยู่ประจำจุดนี้บ้างมีน้องสแตมกับเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็จะคอยแนะนำน้องๆว่าดูอะไรยังไงบ้างแล้วมีชาวบ้านด้านนอกเข้ามาร่วมดูดาวกับเราบ้างไหมครับ
มีบ้างครับ
อ๋อมีบ้างเนาะอ๋อแล้วปกติเนี่ยเรามีนัดดูดาวกันไหมเอ่ย
มีครับ ส่วนมากก็จะเป็นดาวตก
อะฮะ
ดาวหางครับ
อาเราก็จะดูก่อนว่าช่วงเดือนนี้มีดาวตกช่วงวันไหนอะไรยังไงเราก็จะนัดแนะบอกน้องๆในโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเราก็มาดูดาวกันตรงนี้กัน
ครับ
อ้อกิจกรรมน่ารักมากๆเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะแวะเวียนกันมาที่เนินมะปรางนะคะไปเที่ยวบ้านมุงหรือว่าไปจุดอื่นๆนะคะถ้าอยากดูดาวก็มาติดต่อกับน้องๆกันได้นะคะน้องๆมัคคุเทศก์น้อยยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็จะได้มานอนดูดาวกับน้องๆกันนะคะรับรองว่าที่นี่ท้องฟ้าเปิดแล้วก็สวยงามแน่นอนนะคะวันนี้พี่อ้อมมาถึงนี่น้องสแตมค่ะเพื่อนๆทีมงานของเราเนี่ยเขาเตรียมพาพี่อ้อมเที่ยวใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
จะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
เที่ยวบ้านมุงครับ
อ๋อที่บ้านมุงเป็นจุดไฮไลท์เลยที่นี่มีทั้งถ่าย เอ็ม วี มีถ่ายหนังด้วย
ครับ
อาพาไปดูจุดไหนบ้างครับ
พาไปดูวัดครับ แล้วก็แลนด์มาร์ค เขาสามกษัตริย์ครับ
โอ้โฮแล้วปกติเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาได้ไปเที่ยวจุดแบบนี้มบ้างไหมครับ
ไปครับ
ไปเหมือนกันใช่ไหมจุดไหนที่นักท่องเที่ยวชอบที่สุด
ครับ เขาสามกษัตริย์แล้วก็แลนด์มาร์คครับ
อ๋อเขาสามกษัตริย์เนี่ยความสวยงามเขาอยู่ตรงไหนลูก
เป็นเขาสามลูกที่เรียงติดกันครับ
อ๋อแล้วเวลาถ่ายรูปก็จะเห็นเป็น background เขาสามลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็จุดแลนด์มาร์กของบ้านมุงคืออะไรเผื่อคุณผู้ชมได้ชมรายการอยู่เนี่ยยังไม่เคยมา
แลนด์มาร์คเหมือนเป็นแบบจุดเช็คอินครับ
อะฮะ
ถ้าไม่มาถ่ายรูปเหมือนไม่มาไม่ถึงครับ
โอ้โฮวันนี้คุณผู้ชมได้เห็นแน่นอนนะคะว่าจุดเช็กอินนะคะของบ้านมุงเนินมะปรางจะสวยแค่ไหนนะคะตอนนี้น้องๆเขาเตรียมความพร้อมรอเราแล้วนะคะเพื่อที่จะพาอ้อมและคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวกับน้องๆมัคคุเทศก์น้อยนะคะจากโรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยานั่นเองนะคะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเที่ยวกับน้องๆกันค่ะ
เราได้ก่อตั้งเป็นชุมนุมมัคคุเทศก์น้อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ได้ติดต่อกับท่านหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาตะพลท่านชาญวิทย์แสงสร้อยนะคะ ก็ติดต่อกันจัดกลุ่มเด็กที่สนใจประมาณ ยี่สิบห้า คนต่อชุมนุมแล้วนะคะ ซึ่งในอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ เราก็ได้ทำตำราการเรียนเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เอาเด็กไปทัศนะท้องถิ่นในในแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นเรา ใกล้ๆก็เริ่มจากเขตห้ามล่าถ้ำผาตะพลนะคะ แล้วขยับมาบ้านมุง เพราะเราเคยดูละครกันตั้งแต่เด็กๆถ้ำนางสิบสองถ้ำค้างคาวยามเย็นนะคะ ตรงนี้ก็ให้หาเด็กแล้วก็เล่าประวัติของแหล่งท่องเที่ยวเนินมะปรางกัน
คุณผู้ชมพร้อมที่จะท่องเที่ยวไปกับมัคคุเทศก์น้อยเนินมะปรางหรือยังคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่จุดที่สองกันแล้วนะคะนั่นก็คือเขาสามกษัตริย์นะคะแล้วก็มีมัคคุเทศก์น้อยนะคะที่จะมาแนะนำในรายการกับเรานั่นก็คือน้องเบียร์นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องเบียร์จ๋าจุดนี้คืออะไรยังไงเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อย
จุดนี้นะคะเดิมชาวบ้านเรียกว่าเขาข้อควายเนื่องจากจะมีภูเขาล้อมรอบหมดเลย
อืม
แล้วก็เวลาต่อมานะคะมีโรงโม่นะคะเข้ามาโม่หินทำให้ภูเขาฝั่งซ้ายมือของเรานะคะหายไป
ค่ะ อ๋อ
จึงเหลือภูเขาสามลูกเรียงต่อกัน ชาวบ้านนะคะเลยตั้งชื่อว่าเขาสามกษัตริย์ค่ะเนื่องจากว่าเป็นราชาของภูเขาทั้งมวลค่ะ
ค่ะ อา
แล้วเอกลักษณ์ของภูเขาสามกษัตริย์นะคะจะมีหินย้อยที่เหมือนจะตกลงมาแต่ว่ายังไม่ตกลงมาค่ะ
อ้อ อานี่คือความสวยงามและเอกลักษณ์ของที่นี่และอีกหนึ่งอย่างของที่นี่ที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะของเนินมะปรางนั่นคือเป็นสถานที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์
ใช่ ค่ะ ใช่
The Creator ด้วย
ใช่
อา วันที่เขามาถ่ายทำเนี่ยเบียร์ได้มาแอบดูไหมลูก
ไม่ได้มา
อุ้ยเสียดายอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมอ่ะ
ใช
อาจุด่นี้คุณผู้ชมค่ะถ้าใครนะคะดูภาพยนตร์ The Creator นะคะก็จะเห็นว่าเขาสามกษัตริย์ได้โกอินเตอร์ต่อสายตาชาวโลกนะคะถึงความสวยงามของบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะแล้วจุดนี้นี่เบียร์พานักท่องเที่ยวมาบ่อยไหมลูก
พามาบ่อยค่ะแล้วก็มีเมื่อวานมาเหมือนกัน
อ่า อ่าฮะ
มีท่านปลัดจังหวัดค่ะ
อ่าฮะ
มาแล้วก็ มากันหลายสิบคนเลย
เออนะคะแล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจจะมาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยมาช่วงกี่โมงดีลูกเพื่อแบบได้จะได้เห็นความสวยงามของเขาลูกนี้หรือว่ามามาได้ทั้งวัน
มาได้ทั้งวันค่ะ
อาหรือว่าใครจะชอบแบบว่าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินนะคะก็สามารถเลือกเวลามากันได้เลยนะคะและตรงนี้เขาก็มีจุดบริการนะคะในการที่จะสามารถพักที่นี่ได้นั่นคือการกางเต็นท์ใช่ไหมลูกอาในช่วงแบบว่า
กางเต็นท์ใช่
season การท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมากันเยอะไหม
เยอะค่ะเขาจะมาช่วงหน้าหนาวเพราะว่าอากาศเย็นสบายด้วย
อืม อือฮึ
ไม่ค่อยร้อนแล้วก็ ปลายฝนต้นหนาวนี่จะมีเรื่องนาข้าวที่เขาจะปลูกข้าวมันจะขึ้นใหม่อันนั้นก็สวยเหมือนกันค่ะแต่ก็อากาศร้อนนิดนึง
อา อาแต่บ้านมุงบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าสามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่เนี่ยอยากจะให้น้องๆมัคคุเทศก์น้อยนะคะจากโรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยาเนี่ยไปเป็นมัคคุเทศก์พานำเที่ยวเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ติดต่อได้ที่ทางครูอรไทยก็ได้ค่ะ
โอเคติดต่อที่โรงเรียนได้เลยนะคะแล้วในกลุ่มของเราเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมีตั้งแต่ระดับชั้นไหนถึงระดับชั้นไหนคะลูก
มีตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลยค่ะก็คือผ่านการอบรมหมดแล้ว
อา อ๋อแล้วเราพี่มสี่ดูแลน้องๆที่เขาเข้ามาใหม่ยังไงมั่งอะ
ก็จะช่วยบอกในจุดที่น้องไม่รู้บ้างเพราะตัวเองก็คืออยู่มาก่อน
อา ใช่ๆ
แล้วตัวเองเป็นคนท้องถิ่นด้วยก็จะรู้นิดนึงค่ะ
อา ค่ะแล้วเราอยู่ในกลุ่มนี้ตั้งแต่มไหนแล้วลูก
หนูเพิ่งเข้ามาตอนม สี่ เหมือนกันแต่ว่าเป็นคนท้องถิ่นก็เลยรู้หน่อย
ตอนมสี่ใช่ไหม อา อานะคะแล้วก็สำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่อย่างเงี้ยความท้าทายของรุ่นพี่ในการสอนน้องๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันคืออะไรอะลูก
การให้ข้อมูลน้องให้ถูกต้องไม่บิดเบียนไปจากเดิม
อา ใช่นี่คือสำคัญ
เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์ด้วย
อานะคะแล้วเราทำยังไงอะให้น้องเขากล้าพูดเหมือนเราอะเพราะแบบเบียร์พูดเก่งมากเลยสอนน้องๆยังไงคะ
ก็คือ หนูเองหนูพูดหน้าเสาธงบ่อยด้วยแล้วก็มีกิจกรรมมีความกล้าเยอะกล้าแสดงออกหน่อยค่ะ
อา อืมแล้วพาน้องๆมาลงสนามจริงเลยไหมต้องมาตรงนี้จะได้รู้ว่าเวลานักท่องเที่ยวมาต้องดูแลยังไงต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ไม่ ยังไม่มีโอกาสนั้นเลย
อืมนะคะเดี๋ยวก็พาน้องมาฝึกบ่อยๆนะคะจะได้เก่งเหมือนพี่เบียร์นั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะมาที่นี่ความน่าสนใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้โปรแกรมการท่องเที่ยวของมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนแห่งนี้นะคะนอกจากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูความสวยงามนะคะของเขาสามกษัตริย์แล้วนะคะเรายังมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะนั่นคือวัด
ค่ะ บ้านมุงค่ะ
วัดบ้านมุงตรงนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะน้องเบียร์
จะมีถ้ำอยู่ประมาณสามถ้ำค่ะภายในวัด
อืม
แล้วก็ มีเรื่องพระรถเมลีค่ะซึ่งซึ่งเป็นถ้ำพระรถเมลีอยู่ในนั้นที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันมาตลอดนะคะแล้วก็ถ้ำหลวงพ่อบุญมีค่ะ
อืม ค่ะ อา
อีกถ้ำนึงจะเป็นถ้ำค้างคาวที่ค้างคาวเขาจะออกมาหากินตอนกลางวัน
อา
เอ้ยตอนเย็น
อา ตอนเย็นนะคะ ช่วงพลบค่ำอะไรอย่างงี้ค้างคาวก็จะบินออกมานะคะ
<laughs> ช่วงค่ำค่ะ ใช่
แล้วเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย เราพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวทั้งหมดกี่จุดอะไรยังไงบ้างอะคะ
อ่าหลักๆจะพากันเที่ยวประมาณสามจุดค่ะก็จะมีที่นี่เขาสามกษัตริย์นะคะแล้วก็ขี่อ้อมไปทางเขาน้อยสามร้อยหกสิบองศา
อา อา
เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปทางวัดบ้านมุงค่ะที่สุดท้ายนี่คือจะเป็นข้าวแดกงาซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่ค่ะ
ว้าว มีข้าวแดกงาให้ทานด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้ไม่มีใช่ไหม เตรียมไม่ทันใช่ไหม
วันนี้วันนี้เตรียมไม่ทัน
เดี๋ยวรอบหน้านะเบียร์ติดพี่ต้องพาพี่ไปทานข้าวแดกงานะคะ แล้วจุดไหนที่นักท่องเที่ยวชอบที่สุด
ค่ะ อ่าจะเป็นตรงนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงเย็นๆเขาจะชอบค้างคาวออกมาหากิน
อืม อ้อ
ก็คือเขาจะออกมาเป็นสายยาวคล้ายๆควันดำเป็นริบบิ้นเลยค่ะหลายล้านตัวเลย
ค่ะ โอ้ แล้วถ้าอยากดูค้างคาวแบบสวย ๆ เราต้องไปดูตรงจุดไหนอะลูก เพราะว่าจุดที่นี่ค่อนข้างกว้าง
จะมีจุดชมค้างคาวนะคะอยู่ตรงทางเข้าวัดบ้านมุงค่ะจะเป็นอาคารอเนกประสงค์มีดาดฟ้าให้ขึ้นไปค่ะ
อา ก็ไปดูตรงนั้นได้
ได้ค่ะ
แล้วต้องไปช่วงกี่โมง พี่อ้อมมานี่ถ่ายไม่เคยทันเลยค้างคาว
อ่า ประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเขาจะออกตามช่วงฤดูกาลเหมือนกันบางช่วงเขาก็ออกค่ำเลยบางช่วงเขาก็ออกแบบหัววันหน่อย
อา อา ช ถ้ามาช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้องมาสักกี่โมง
ประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงค่ะเขาจะออกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อ นะคะ เป็นค้างคาวเป็นล้าน ๆ ตัวคุณผู้ชมค่ะ ก็สามารถไปกันได้นะคะ ที่จุดที่น้องเบียร์บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วน้องเบียร์ใฝ่ฝันว่าในอนาคตจะทำอาชีพอะไรลูก อยากเป็นไกด์ อยากเป็นมัคคุเทศก์ไหม?
อยากค่ะตอนนี้ก็คืออยากเป็นอันนี้อยู่เพราะว่าเรายังเก็บกิจกรรมด้านนี้อยู่
อา ยังชอบอยู่นะคะ
ใช่
สำหรับน้อง ๆ ที่ชมรายการอยู่นะคะ อยากเก่งเหมือนพี่เบียร์ต้องทำยังไงลูก ฝึกฝนตัวเองยังไงบ้าง
ต้องฝึกพูดเยอะๆกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็ไม่เขินกล้องไม่อายค่ะเพราะไม่มีใครรู้จักเราอยู่แล้ว
อืม เออ
เราไม่ต้องอายค่ะ
ค่ะ กล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะ สำหรับน้อง ๆ นะคะ ที่มีความใฝ่ฝันนะคะ เหมือนน้องเบียร์อยากเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ใช้เคล็ดลับจากพี่เบียร์ไปใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ความน่าสนใจในช่วงสุดท้ายของรายการมารอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วนะคะ นั่นก็คือวัดบ้านมุงนะคะมีมัคคุเทศก์น้อยอีกหนึ่งคนนะคะ
บ้านมุงค่ะ
เป็นเพื่อนของน้องเบียร์นั่นเอง นั่นคือน้องแก้มใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องแก้มจะพาคุณผู้ชมนะคะ เที่ยววัดบ้านมุงกัน วัดแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ จะสนุกสนานขนาดไหนติดตามได้กับรายการของเราค่ะ เราได้เห็นความสวยงามของเขาสามกษัตริย์กันไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งความสวยงามที่เราให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ นั่นคือสถานที่แห่งนี้เลยค่ะ วัดบ้านมุงนั่นเองนะคะ ผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในจุดนี้นะคะ มัคคุเทศก์น้อยอยู่ด้านข้างอ้อมแล้วนะคะ น้องแก้มเอง สวัสดีค่ะน้องแก้ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวธิดารัตน์ขัดเกลาค่ะ เรียนอยู่เนินมะปรางศึกษาวิทยาค่ะ
ค่ะ อยู่มอไหนละแก้ม
เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ค่ะ แล้วเราเนี่ยเริ่มต้นมาเป็นมัคคุเทศก์น้อยได้ยังไงลูก
บ้านหนูนะคะ ก็จะอยู่ตรงศาลเจ้าค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาตะพลค่ะ
อา
ของอำเภอเนินมะปรางนะคะ หนูก็ได้สังเกตเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ผ่านบริเวณหน้าบ้านทุกๆเทศกาลเลยค่ะ แล้วหนูก็ได้สังเกตเห็นรุ่นพี่ค่ะ เขาได้มาฝึกประสบการณ์เป็นไกด์ค่ะ
อ๋อ
แล้วพี่เขาก็แนะนำแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นตัวเองค่ะ หนูว่ามันเท่มากแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
อือฮึ อา ก็เลยมาสมัคร
ใช่ค่ะ
อยู่ในกลุ่มมัคคุเทศก์น้อยแล้วพอได้มาอยู่เองมันมันภาคภูมิใจยังไงบ้างอะแก้ม
ใช่ค่ะ ก็เราได้รู้ข้อมูลคนเดียวไม่พอนะคะ เรายังให้นักท่องเที่ยวที่ไม่รู้อะค่ะ ได้รู้ข้อมูลด้วยค่ะ
อานะคะเป็นการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะและเป็นการโปรโมตบ้านเรานะคะให้นักท่องเที่ยวทำความรู้จักอีกด้วยนะคะวันนี้ค่ะน้องแก้มเขาจะมาโปรโมตสถานที่แห่งนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเรากันอยู่กันที่วัดบ้านมุงใช่ไหมลูกตรงนี้นี่คืออะไรคะแนะนำวัดกันก่อนอา
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ วัดบ้านมุงนะคะ ก็จะมีถ้ำอยู่สามถ้ำค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นถ้ำนางสิบสองค่ะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีถ้ำค้างคาวและถ้ำหลวงพ่อบุญมีค่ะ
อะฮะถ้ำนางสิบสองเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาไหมลูกทำไมถึงชื่อถ้ำนางสิบสอง
มีค่ะ บริเวณนี้นะคะ จะเป็นภูเขาหินปูนค่ะ
อืม
สามารถขึ้นได้ถึงบนยอดเขาเลยค่ะ
อ้อ
ชาวบ้านนะคะก็ได้เชื่อเกี่ยวกับเรื่องเล่านิทานของรถเมลีค่ะ แล้วก็มีการเล่าต่อกันมาเรื่อยๆหลายช่วงอายุคนค่ะ
อือฮึ อานะคะก็เลยเป็นที่มาของถ้ำแห่งนี้นั่นเองเวลาพานักท่องเที่ยวมาที่นี่เนี่ยเราพานักท่องเที่ยวไปเดินชมจุดไหนอะไรยังไงบ้างลูก
ก็จุดแรกนะคะ ถ่ายภาพเสร็จตรงหินย้อยนะคะ ก็จะเป็นการกราบพระค่ะ
อาอันนี้คือพระอะไรเอ่ย
เป็นพระพุทธรูปอะค่ะ
ค่ะเป็นพระประจำของที่นี่
ใช่ค่ะ
นะคะพอไหว้ไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปด้านในใช่ไหม
ใช่ค่ะ ด้านในก็จะมีค่ะ
อาแล้วความสวยงามของถ้ำแห่งนี้มันคืออะไรลูก
ความสวยงามค่ะ เป็นถ้ำที่กว้างค่ะ เย็นนะคะ แล้วก็มีหินย้อยที่สวยงามอะค่ะ
อา
แล้วก็มีที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ด้วยค่ะ ที่เป็นน้ำหยดลงมาค่ะ
อ๋อแสดงว่าที่เราไปตามถ้ำแล้วเห็นน้ำหยดลงมานั่นคือเขากำลังจะเกิดเป็นหินย้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเวระยะเวลาผ่านไปเขาก็จะกลายเป็นหินย้อยนั่นเองนะคะแล้วคุณผู้ชมดูสิว่าหินย้อยของที่นี่คือสวยมากที่นี่เป็นภูเขาหินปูนคุณผู้ชมปกติเนี่ยภูเขาหินปูนเนี่ยเราต้องไปโซนภาคใต้แต่ถ้าใครอยู่โซนภาคเหนือนะคะไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้มาที่เนินมะปรางค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภูเขาหินปูนแบบที่เราเห็นเมื่อสักครู่นั่นคือเขาสามกษัตริย์พอมาด้านในก็จะเห็นถ้ำและถ้ำที่เนี่ยสวยทุกถ้ำและมีถ้ำเยอะมาก
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อาสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยมาที่เนินมะปรางเลยอย่างเงี้ยให้แก้มแนะนำว่าไปถ้ำไหนบ้างแก้มแนะนำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าจะเป็นโซนของบ้านมุงนะคะ ก็จะมีถ้ำในวัดบ้านมุงทั้งหมดเลยค่ะ
อา
แล้วก็จะมี เขตห้ามล่าสัตว์ป่าค่ะ จะมีทั้งหมด เก้า จุดค่ะ เป็นถ้ำค่ะ
โอ้โฮ เก้า จุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือเยอะมาก แล้วยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมว่า
ใช่ค่ะ
เก้า จุดมีถ้ำอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ถ้าจุดถ่ายรูปสวยๆนะคะ จะมีซากฟอสซิลค่ะ แล้วก็เป็นถ้ำเต่าค่ะ ถ้ำเพิงผาค่ะ แล้วก็มีถ้ำค้างคาวด้วยค่ะ
โอ้โฮ สวยทุกถ้ำเลยนะเนี่ย พูดมาเกือบหมด
สวย
เก้า ถ้ำเลยนะ ถ้าไปแล้วก็ต้องแบบไปถ่ายรูปกันจริง ๆ นะคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่จะมาเที่ยวที่นี่อยากไปเที่ยวถ้ำ เพราะว่าพิษณุโลกของเรานะคะมีคำขวัญนะคะ ถ้ำและน้ำตกหลากตระการ ที่นี่ถือว่าอยู่ในส่วนหนึ่งของคำขวัญ เพราะว่ามีถ้ำอยู่จำนวนเยอะ แต่นักท่องเที่ยวมาแล้วแบบเขาจะติดต่อใครดี เพราะว่าบางคนเนี่ยมาไม่มีไกด์ที่จะนำเที่ยว เขาก็เที่ยวอย่างผิดวิธี อย่างเงี้ย ลูกเขาจะทำยังไงดีคะ
ถ้าเป็นของบ้านมุงนะคะ ก็จะมีแบบชาวบ้านที่เขารู้แหล่งท่องเที่ยวเขาก็สามารถพาเที่ยวได้ค่ะ
อืม อา หรือว่าจะติดต่อมาที่โรงเรียนก็ได้
ได้ค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ
น้องๆ ก็ยินดีพาเที่ยวเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในช่วงเทศกาลที่ผ่านมานี่เราพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างลูก
โซนบ้านมุงก็จะมีเด็กบ้านมุงค่ะ ที่รู้ข้อมูลจริงๆก็พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ค่ะ
อา
แต่ถ้าเป็นหนูนะคะ เป็นมัคคุเทศก์ของเขตใช่ไหมคะก็พาเที่ยวของเขตห้ามล่าค่ะ
ค่ะ อ๋อ อยู่ อยู่โซนนู้น
ใช่ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมสนใจโซนไหนก็สามารถติดต่อน้องๆได้เลยนะคะ แล้วแก้มเองเนี่ยรักในการเป็นมัคคุเทศก์น้อย ฝันเอาไว้ไหมว่าในอนาคตเราอยากทำอาชีพอะไร
ฝันไว้เหมือนกันค่ะการเป็นมัคคุเทศก์น้อยค่ะ
อะฮะ
เพราะว่าหนูก็ชอบในการท่องเที่ยวด้วยค่ะ แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้คนที่ไม่ได้รู้อะค่ะ
อา นะคะ ในอนาคตอาจจะมีไกด์สาวเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือน้องแก้มนั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมเขาอยากทราบช่องทางในการติดต่อแล้ว เผื่อคุณผู้ชมเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะคะ อยากให้น้องๆมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยานะคะ เป็นไกด์นำเที่ยว เขาต้องทำอะไรยังไงบ้างเชิญค่ะ
ก็สามารถติดต่อได้ทางโรงเรียนเลยค่ะ ถ้าเพจโรงเรียนก็น่าจะมีเบอร์ติดต่ออยู่ค่ะ
อะฮะ อา ติดต่อตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วต้องเป็นวันธรรมดาอย่างเดียวไหม หรือว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ได้ไหม
เสาร์อาทิตย์ก็จะสะดวกที่สุดอะค่ะ
อา
นำเที่ยวได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ้อ นะคะ แล้วโปรแกรมท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้าถึงเย็น หรือว่าช่วงบ่ายจนถึงเย็นลูก
ก็ถ้านักท่องเที่ยวสะดวกถึงเย็นนะคะ ก็จะพาชมค้างคาวตอนเย็นด้วยค่ะ
อา อันนี้ห้ามพลาดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังประมาณห้าโมงถึงหกโมงค่ะ ที่จะออกเยอะมาก
อืม นะคะ น้องเบียร์ก็ได้โปรโมตไปเหมือนกันนะคะว่าสิ่งที่ต้องห้ามพลาดเวลามาที่เนินมะปรางบ้านมุงนั่นก็คือค้างคาวนั่นเอง ฝูงค้างคาวถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เวลาคุณผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ น้องๆมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยาได้เลยนะคะ เพื่อน้องๆเนี่ยจะได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวตามจุดต่างๆที่น้องพาคุณผู้ชมเที่ยวในรายการวันนี้นั่นเองนะคะ ก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้แก้มเป็นตัวแทนเพื่อนๆมัคคุเทศก์น้อย เชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ ให้มาท่องเที่ยวที่เนินมะปรางเชิญค่ะ
ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยาก เห็นภูเขานะคะ หินปูนที่สวยงามนะคะ มาที่เนินมะปรางได้เลยค่ะ เป็นหินปูนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในพื้นที่ของเราเลยค่ะ
อ่านะคะคุณผู้ชมค่ะเห็นภาพอย่างเดียวนะคะว่าสวยแล้วมาจริงสวยกว่านี้อีกค่ะคุณผู้ชมยังไงก็เชิญชวนคุณผู้ชมมานะคะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนน้องๆมัคคุเทศก์น้อยกลุ่มนี้ด้วยนะคะจะได้เป็นการสร้างกำลังใจให้กับน้องๆให้น้องๆเขาได้พัฒนาทักษะของตัวเองนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการคิดดีแล้วนะคะอ้อมพร้อมน้องแก้มนะคะแล้วก็ทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเพราะว่ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวของเนินมะปรางอีกหลายจุดนะคะเดี๋ยวเราจะหนีไปเที่ยวกันต่อแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ